สวัสดีครับผมวันนี้ เราจะมา อธิบายนะแนะนำแล้วกันการพ่นแลกเกอร์เคลือบชิ้นงานนะครับ วันนี้จะใช้เป็นแลกเกอร์ สอง เค ของซามูไรนะครับแลกเกอร์เคลือบเงารหัส สอง เค ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้มันจะเป็น สองระบบนะครับมี hard กับตัวเนื้อแลกเกอร์อย่างละครึ่งกระป๋อง วิธีการใช้ก็ก็คือ เปิดนี่ออกมันจะมีฝาล็อกนี่อยู่ดึงออกมา แล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ กดลงไปให้เข็มมันจิ้มทะลุแลกเกอร์ สองห้องสองชั้นให้ทะลุกันระหว่าง hard กับตัวแลกเกอร์นะครับ หลักการก็คือเราจะใช้มือกดลงไปแบบนี้ก็ได้ตรงๆนะครับให้ตรงๆนะ หรือว่าจะตั้งอย่างนี้แล้วก็ เอามือทุบอย่างเงี้ยแนวตรงๆก็ได้คือทำยังไงก็ได้ไม่ให้ ระหว่างกดแล้ว เข็มเนี้ยมันหักถ้ามันหักแล้ว เข็มข้างในมันจะไม่ทะลุกันแล้วมันจะใช้ไม่ได้นะครับ หลังจาก เข็มแทงทะลุแล้วเขย่าแลกเกอร์ให้มันเข้ากันประมาณ สองถึงสาม นาที ใช้งานอยู่ได้หลังจากเปิดแล้วประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับระยะเวลาหลังเปิดกระป๋องแล้วต้องใช้ให้หมดนะครับเก็บไว้ไม่ได้ถ้าเก็บไว้แล้วมันจะแข็งนะครับพ่นไม่ออกเลย นี่ก็เป็นชิ้นงานที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับขัดกระดาษทราย ไล่เบอร์กระดาษทรายจนถึงเบอร์พันนะครับ เก็บเรียบหมดแล้วงานอันนี้ตัวนี้เป็นงานหุ้มผ้าแท้นะ หลักการพ่นเราก็คือไม่ต้องพ่นตากแดดนะถ้าเป็นแลกเกอร์ หนึ่ง เค ธรรมดาเนี่ยเราต้องพ่นตากแดด อากาศร้อนๆนะครับถึงจะเงา ตัวนี้เป็น สอง เค ไม่ต้องพ่นตากแดดนะ พ่นในที่ร่มและไม่มีลม ถึงจะสวยโอเคเดี๋ยวเราไปเขย่าแลกเกอร์กันก่อน นี่นะครับ การตอก ผมจะใช้การทุบแบบนี้นะทุบลงตรงๆตั้งตรงๆทุบปุ๊บ หลังจากทุบเสร็จแล้ว เข็มมันจะกดหากันได้ทะลุแล้วนะครับ ทะลุหากันได้แล้วก็เขย่า เขย่าไปเลย สองนาที ครับตอนนี้ก็เขย่าสองนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ในส่วนของผม ก่อนจะพ่นเนี่ยผมจะพ่นพ่นทิ้งไปก่อน สักสองสามรอบนะครับเพื่อว่า มันจะมีแลกเกอร์ค้างอยู่ในหลอดที่ไม่ได้ผสมกับตัว hard ข้างในเนี่ยเราจะพ่นทิ้งไปก่อน ก่อนจะพ่นจริง เราก็จะเริ่มพ่นเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มพ่นจากขอบขึ้นมาก่อนนะครับไล่ขอบก่อนแล้วก็ค่อยไล่ข้างบนนะ ตอนนี้จับเวลาอยู่ที่ เที่ยงหนึ่งนาทีนะครับ หลังจากพ่นรอบแรกนะครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพ่นทีละชิ้นนะครับ เราจะพ่นทีละชิ้นแล้วเราจะมาส่องดูก่อนว่าตรงไหนที่แลกเกอร์ไม่เต็มเราจะสามารถเติมได้เลยนะครับทีเดียว ชั้นแรกเราต้องพ่นบางๆโปรยบางๆไปก่อนนะครับ เราต้องมาส่องดูก่อน นี่ก็จะเต็มหมดแล้ว ให้ดู ชึบ นี่คือชั้นที่หนึ่งนะครับเราก็จับเวลาพักไว้ อีกเจ็ดนาทีนะครับผม ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะครับ เจ็ดนาทีครับ เที่ยงกว่าๆละเราจะมาพูดรอบสองรอบสองนี้เราอัดได้เลยนะครับแต่ว่าระวังเยิ้มนะ